จักไร่อะ
อยู่น่ะ
เออ
จักไร่แล้ว มันหลายอยู่
นะครับ
เบ็ดเดินนั่นเบ็ด
เราเบ็ดเด้อครับบาดนี้ น้ำแกงก็มาท่วมเข้าไปแล้วครับ นี่เราเบ็ดไว้นะครับ สิไปใส่เบ็ดนะครับ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเบิ่ง ไปหาเบิ่งเบ็ดนะครับ ว่ามีเบ็ดซื้อ บ่รู้ว่าเขาซื้อขนาดจั่งใดนะครับ เบอร์ใดก็บ่ทันรู้จัก เดี๋ยวใส่เฮ็ดแล้วแล้ว เดี๋ยวมาทดลองใส่นี่ครับ เห็นนะ พยากรณ์ลองเบิ่งก่อนนี่ครับ นี่ นี่ เนี่ย
เบ็ดเนี่ย
เออ ไอ้กล้อง ไอ้กล้องมานาได้มื้อนี้ ไปอยู่บ้านหลายมื้อแล้ว ผ่าตัดขา อย่าลงไปเด้อเก่ง อย่าลงไปเด้อ เดี๋ยวพยากรณ์สิจับเด้ พยากรณ์สิจับเข้าคุกเด้ ลงเข้าเพิ่นน่ะ
ถามฉันอัง
อย่าลงไป อย่าลงไป เอ้า ฮ้อนบ่เหรอ อาบน้ำแล้ว สิจับอาบน้ำแล้วบาดนี้เด้อ
เขาบ่ได้กวาดหัดบ่ดอก
ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ไอ้ก้า ใส่ไอ้ก้า ก้านอนอยู่พุ่น
อยากเข้า
ก้านอนอยู่พุ่น โอ้ เก่งแท้นี่ ไอ้รูปหล่อแท้นี่ หาผู้สาวให้เด้อ ให้เป็นบ่าวเราสิหาผู้สาวให้เด้อ นะครับ นี่เราเบ็ดไว้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจั่งใดจั่งหนึ่งก็สิจัดการครับ ไปใส่เบ็ดแร่ เบ็ดแร่บ่ เพิ่นว่าเบอร์ใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนี่ย ไปถามเซียนก่อน เซียนใส่เบ็ดก่อนนะครับ
เซียนอ่าง
เพิ่นสิใส่เบอร์ใดนะครับ เอาปลาชนิดใด มันก็สิถาม มักปลาแบบใด ปลาขนาดใด นั่นตั๊วเนาะ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องมาอีกแล้ว ครับ เมื่อคืนผมนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ปลา ปลาว่อนอยู่นี่ เดี๋ยวจัดการตรงนี้ สิล่าปลานะครับ
เดี๋ยว เจ็บแล้ว
ไปนี่ละ ใส่ไปนี่ละ ไปนี่ละนะ <laughs> จะได้ปลาหยังนะครับ น้ำแกงก็ท่วมพุ้นครับ ทางพุ้น ฟากคลองไปพุ้น ทางพุ้นท่วมมาแล้ว ถ้าก็เริ่มสิไหลมา เข้ามาทางพี้แล้วครับเนี่ย มันมีผนังกั้นน้ำเนี่ย โอ้ อยู่ไกลๆ ประมาณอีกประมาณกิโลหนึ่งเนี่ย กิโลกว่านะ กั้นผนังกั้นน้ำไว้นะครับ ขออย่าให้ไหลเข้ามาก็แล้วกันนะครับ คันฝนบ่ตกลงมาซ้ำอีกนะ นี่ครับ เดี๋ยวตอนใส่เฮ็ดเบ็ดแล้ว เดี๋ยวมาใส่นี่นะฮะ ยามตอนกลางคืนครับ ยามตอนกลางคืนเบิ่งจักสองรอบนะครับ สามรอบ มันเมื่อใดมันสามรอบนะครับ ย่างไปนี่ละ ไปนี่ละ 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 ขึ้นไปนี่ละ เบิ่งกัน โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่คือบ่ นะครับเนาะ บ่คืออยู่บ่ ค่ำๆ ครับ 5 โมงกว่าละ 5 โมงแลงละครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเบิ่งว่าใส่จั่งใด ใส่เบ็ด ใส่เหยื่อหยังนะครับ